สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Asura Mobile นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ skill combo ของอาชีพสาย fighter นะที่เคยเก่ง ตอนนี้มันยังเก่งอยู่ไหมนะวันนี้จะมา test ให้ดูนะครับผมว่าหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะทำไม skill นี้ใช้ไม่ได้แล้วอ้าว skill นั้นเป็นไร skill นี้เป็นยังไงมันปรับอะไรมาโอเควันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปรับอะไรมากน้อยเท่าไหร่นะครับไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาลองให้ดูกัน status ของ Blade Master ที่ผมจะอัพก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเค status ประมาณนี้นะครับผมส่วน skill skill ที่เป็นปัญหาเลยเนี่ยจะเป็น skill นี้นะครับผมเลื่อนลงมาจะเป็น skill นี้พลังสังหารต่อเนื่องนะมาอ่านกันดู นี่นะครับผมโจมตีกายภาพใส่เป้าหมายแสดงผลกับศัตรูทำซ้ำ2ครั้งเป้าหมายรับความเสียหาย400หน่วยนะครับผม 400% เป็นการโจมตีธาตุปัจจุบันนะเมื่อโจมตีสำเร็จ มีโอกาสแสดงความสามารถ 20% ที่เป้าหมายจะรับ buff มึนนะครับผม เงื่อนไขเนี่ยมันมาใหม่นะ ก็คือความสามารถก็คือผู้ใช้ใช้ทักษะนี้ชุด combo fighter 1ผู้ใช้ใช้ทักษะนี้ชุด combo fighter 3เงื่อนไขมันมาใหม่นะครับผมปกติแล้วมันจะไม่มีเงื่อนไขนะเงื่อนไขก็คือ combo ของ fighter 4หมายความว่ารายการความสามารถเป้าหมายได้รับความเสียหาย100เป็นการโจมตีธาตุปัจจุบัน ยิ่งอ่านยิ่งงง ช่างมันเถอะครับ <laughs> เอาเป็นว่าผมจะมาอัพ ให้ดูแล้วกันนะ โอเคอ่ะผมจะอัพชำนาญดาบก่อนแล้วก็ฟันดาบไว ปกติผมจะอัพเป็น combo แบบนี้นะครับผม นี่แบบนี้ อ่ะลองอัพไปปิดฉากสังหารเลยแล้วกันเพราะว่าเหมือนมันจะปรับมาใหม่ เนี่ย เห็นปะ combo fighter combo 4ก็คือใช้ท่า3ท่า4ท่า5ท่า6 5 4 3 2 3 4 6 2ประมาณนี้ก็มานั่งอ่านอีกทีว่า5 4 3 2ก็คือสังหารต่อเนื่องเร่งมาสังหารฟาดดาบ ผมจะอัพฟาดดาบไปด้วยแล้วกันกันเหนียวนะพอดีว่ามันปรับมาใหม่เนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสาย fighter ก็โดน nerf ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม สายที่จะเล่นขอเล่นเป็น ดาบคู่แล้วกันนะครับผม อัพ skill มาประมาณนี้เลย ผมจะลองเช็คดูเฉยๆว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมนะเพราะว่าสาย combo เนี่ยมันก็จะมีใช่ป่ะแต่ skill พวกนี้ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยมีคนใช้กัน มันแรงแต่มันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับผมมันเสียจังหวะนะพอตอนสู้กันจริงๆนะครับผม ก็จะมาอัพ skill พวกนี้แทนนะ โอเค ส่วนของที่ผมใส่นะก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นของเดิมๆนะ ของเดิมที่ผมเคยใช้นี่แหละอ่ะดาบกางเขนลูซิสบวกสัตตาเวทนะประมาณนี้อ่ะ โอเคนะครับผมมันก็มีประมาณนี้นะอันนี้ก็คือ skill ที่ใช้ปกติเลยที่ผมใช้ปกติเลยนะครับผม โอเคผมจะไปลองดูว่ามันกดแล้วมันยังจะต่อเนื่องอยู่ไหมนะเริ่มต้นที่ skill พลังสังหารต่อเนื่อง ที่ปรับมาใหม่นะครับผม skill พลังสังหารต่อเนื่องเนี่ยปกติมันจะกดแล้วมันก็จะใช้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยใช่ไหม แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับผม ผมจะไม่ใช้เดจาวูนะจะไม่ติดตั้งของเดจาวูนะดูว่ามันจะแรงประมาณไหน อ่ะพลังสังหารต่อเนื่องนี่ พอกดพลังสังหารต่อเนื่องปุ๊บ delay มาก นะครับผม delay มากกว่าจะออกนะ ลองอีกทีหนึ่งนะฮะ skill มันไม่ได้รัวเหมือนเดิมแล้วไง มาลองกับบอสเจอบอสพอดีเลย นี่จะกดพลังสังหารต่อเนื่องรัวๆเลย ไม่ได้ โอ้โหอย่างช้าเลย <laughs> อย่างอืดแต่ลองเป็นสาย combo แล้วจะกดตั้งแต่1 2 3 4 5นะลองดู1พลังดาบสังหารพลังสังหารต่อเนื่องเร่งพลังสังหาร เนี่ย สาย combo ที่เคยโหดอะ เจอบอสแช่แข็งก็จบแล้ว เร่งพลังสังหารพลังสังหารต่อเนื่องดาบสังหารใช้ฟาดดาบยังจะดีกว่าอีก <laughs> สรุปแล้วเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมสาย fighter ก็คือเดินโดน nerf แบบหนักๆมากเลยนะครับผมอ่ะเราติดตั้งเดจาวูดู ใช้ฟาดดาบเหมือนเดิม ทำไม damage ไม่ขึ้นนะ อ้าวกดปิดฉากนี่หว่าไม่ใช่ฟาดดาบ ฟาดดาบก็ยังพอเล่นได้นะครับผมกลับไปโอสคูนะฮะ สายฟาดดาบ ยังใช้ได้ไหม <laughs> ผมว่าตีธรรมดาดีกว่าแบบเนี้ยอ่ะนี่ตีธรรมดาเนี่ยยังดูดีกว่าอีกดูดิ ตีธรรมดายังลดไวกว่าอีกดูดิ <laughs> อ่ะฟาดดาบ ฟาดดาบติดเดจาก็ดีไป โอ้ยจะเยือกแข็งอะไรนักหนาครับเนี่ย สังหารต่อเนื่อง เร่งพลังสังหาร นี่นะครับปิดฉากสังหาร เราจะลองเรียงดูสิ5 3 4 2 1 3 5 4ตอนนี้ก็กดมั่วไปเลยนะคอมโบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็คือเลือดบอสไม่ลดเลยจากที่มันเคยลดแบบวูบวาบวูบวาบวูบวาบอะคือ skill พวกเนี้ย เล่นไม่ได้เลยนะครับผมก็จะมาเล่นเป็นพวกแบบพวกฝ่ามิติเอ่ย skill นี้เอ่ยผ่าสามพิภพเอ่ยนะครับผม อะไรอีกอันหนึ่งอะ แบบผู้ฝ่ามิติ ผ่าสามพิภพ จะใช้2 skill นี้ก่อน ผู้ฝ่ามิติผ่าสามพิภพ ก็ยังจะดูแรงกว่าอีกเห็นปะ แรงมากเลยนะ ตีธรรมดาก็แรงกว่าแหละ ไม่ไหวแล้วนะครับผม skill เพื่อนๆคนไหนที่เล่น skill นี้อยู่นะ skill พลังสังหารต่อเนื่องที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับผมมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะเอ้ยใช้ไม่ได้แล้วหรอทำไมมันถึงไม่แรงกว่าเดิมมันถึง ก็คือสรุปตอนนี้ให้ฟังตอนนี้เลยนะครับผมใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องกด combo ตั้งแต่ skill 1มานะครับผมเนี่ย ยุคน้ำแข็งอีกแล้ว ก็ ปรับตามระบบเกมนะครับผมปรับตามใจ GM แล้วกันอะ เกมนี้ หุยหุยหุย มันมาตีเราอะ ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยกดตั้งแต่ดาบสังหารต่อเนื่อง ดาบคู่ฝ่ามิติฟาดดาบเอ้ยดาบสังหารปิดจากสังหารก็คือ ยังไงก็ไม่รอดนะครับผม เอาจริงไม่รอดไม่รอดเลย ถ้าเป็นสายเนี่ย ลำบากจะจัดเลยกว่าจะตีบอสตีอะไรตายแต่ละที ดับคู่ฝ่ามิติ ผ่าสามภพดับคู่ฝ่ามิติอยู่นั่นแหละ โอ้โหเบสเล่นยากมากเลยแบบนี้ Berserker ดาบใหญ่ก็ง่อยเลยดิไม่มีตัวอะไรไปสู้กับพระแล้วอะ ปกติจะใช้ไอ้ พลังสังหารต่อเนื่องนะครับผมในการที่จะต่อสู้กับพระใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ พระก็เป็น number one ของเกมนี้ไปนะครับถ้าใครจะเล่นเกมนี้ก็แนะนำเป็นพระนะครับผมพระเก่งสุดแหละ เอาจริงๆพระเก่งสุดแหละ <laughs> ไม่ไหวนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ อยากให้ทุกคนไปลองกันนะครับผมแต่ว่าสาย fighter เนี่ยลำบากแล้วนะครับผมพูดเลยว่าลำบากแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากเลยเพราะว่า skill มันไม่ค่อย support กันแล้วอะปกติมัน bug นะครับผมปกติ combo มันก็ควรจะเป็นแบบนี้แหละแต่ พอดีว่า มันถูกปรับมาใหม่นะ มันกลายเป็นแบบนี้แทน ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ Sharp ก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเล่นไม่ได้ยังไงก็คือ skill Sharp มันช้ามากนะครับผมอาชีพที่เล่นได้ตอนนี้หลักๆเลยนะแนะนำเลยนะครับที่ควรจะและสามารถเล่นได้นะครับผม จะมี Centurion สายปืนนะครับผม Cleric หรือพระ Wizard พวกนี้ Tzeentch Sharpshooter Assassin ตัดออกไป Assassin ก็อาจจะพอเล่นได้บ้างสายปาบอลแต่ว่า มันก็ต้องอาศัยจังหวะอาศัยของนะครับผม Blade Master เล่นไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ยืนรอสะท้อนอย่างเดียวอ่ะเล่น Blade อ่ะมันฆ่าไม่ได้แล้วอ่ะ Paladin ก็ ยังเล่นได้ แต่ก็แล้วแต่ของอีกทีหนึ่งนะครับ Berserker เล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเล่นได้ก็เล่นได้เป็นสายขวานสายขวานนะครับขวานใหญ่ขวานเล็กสามารถเล่นได้อยู่นะครับก็อาชีพที่เล่นได้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ เซิร์ฟเวอร์วุ้นไอ้น้ำก็ใกล้กำลังจะเปิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันเปิดแล้วยังไงก็อีก2วันใช่ปะ19นี้ใช่ปะ อีก 2 วันวันนี้วันที่ 17 นะ ยังไงผมก็จะมาเช็คอีกที แล้วก็จะลองเข้าไป test เซิร์ฟเวอร์วุ้นไอ้น้ำอีกทีนึงนะครับผมว่ามันเป็นยังไงอะไรเข้าบ้างจุติเป็นไง การเก็บเลเวลเป็นยังไง อาชีพไหนไวสุดนั่นนู่นนี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ